สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ เราก็ถ่าย miumiu ตอนเช้าๆเนาะ miumiu ก็งงนะคะ งงมาก ก็นอนเล่นไปเล่นมาเขาก็เห็นเราพวกเราแอบถ่ายเขานะ เป็นคนที่ไม่ชอบถ่ายรูปนะคะ เราต้องแอบถ่ายนะคะเขาก็มองดูนะคะงงก็สงสัยเนาะ พอดีวันนี้ถึงมาเขาก็เล่นของเขากินอิ่มแล้วเขาก็เล่นเนาะ จริงๆก็ไม่สบายนะคะ ไม่กินอะไรเนาะ แล้วก็เห็น miumiu ให้เล่นแบบนี้เนาะเราก็เลยตั้งกล้องถ่ายเอาซะเลยเนี่ย เจ้าอ้วนใช่ไหม เราก็ถ่ายทิ้งเอาไว้นะคะ เราก็มาอัดเสียงพูดอีกรอบนะคะ เราก็ดูแลเต็งๆด้วยนะเต็งไม่สบายนะคะ แต่น้องมิวก็สงสัยกล้องอะไรอะไรมาตั้งอยู่หน้านี่เนาะก็มองก็มอง ก็มองกล้องนะคะ แต่เช้ายังมีคนตื่นเนาะแล้วก็มีตื่นไป3 คนมี4 คน ก็3 ตัว4 1 คนนะคะ ก็ตั้งกล้องเอาไว้นะคะเขาก็ดูนะคะสงสัยนะคะเราก็ไม่ออกเสียงเนาะ มันเช้าขึ้นไปแล้วไม่ออกเสียงนะคะ ดูน้องมิวไปก่อนนะคะทุกท่านนะคะ เขาเล่นของเขาตามภาษาแมวเอ่ยนะคะนะร้องเพลงคันหูไหมลูกเอาลองเพลงคันหูไหม น้องมิวเอาเพลงคันหูไหมลูก ตาอี อาตาอี อี หนูมิว หนูมิว เจ้าอ้วน ตาอี ไม่สนใจ ตาอีเจ้าอ้วน หนูทำอะไรของหนูน่ะหนูมิว เจ้าอ้วนเจ้าทำอะไรของเจ้า เจ้าอ้วน ยังอีกยังอีกหนูทำอะไรของหนูอ่ะ ทำอะไรของหนู หนูทำอะไรหนูทำอะไรคะทำอะไรคะหมูอ้วน ดูสิ ก็เห็นขาตั้งกล้องนะคะดำๆเราวางไว้ใกล้เขาเกินไปเนาะเขาก็สงสัยนะแล้วเขาก็จะหนีเรานะเขาไม่ชอบถ่ายรูปนะ เอาหนูไปใส่เอาหนูไป ลง YouTube อีกแล้วหนูมีวานนะคะช่วยกันทำหากินนะลูกนะ ช่วยกันหายอดไลค์ยอดวิวนะลูกนะ รู้ไหมหนูมิวช่วยกันหายอดไลค์ยอดวิวเนาะ ดูสิไหนช้าๆก็ออกไปแล้วนะไปกวนน้องแล้วเขาสงสัยนะช้าๆหนูไม่หาอะไรนะคะก็สงสัยนะคะ เด็กที่สงสัยออกไปแล้วนะคะ จริงๆไม่มีเรี่ยวมีแรงออกไปนะคะมันอยู่นี่แหละอยู่กับย่าอบนี่นะคะ
ช้าๆทำอะไรช้าๆ
เด็กสองคนชอบแกล้งกันชอบเล่นด้วยกันนะคะเขาจะไม่สนใจจริงๆนะคะเพราะจริงๆไม่ค่อยสบายนะคะ หนูมิว มองอะไร หนูมิวเอ้ย ช่วยกันมาทำมาหากินหน่อยลูก ล้อรถมันสกปรกนะลูกนะรถจริงๆนั่นนั่นพาจริงๆไปข้างนอกใช้รถคันนี้นะคะ ฝนตกเราก็ต้องผูกเอาไว้นะคะ หนูมิว ไม่สนใจเราเลยนะคะ แล้วก็นั่งมองดูเขาอย่างนี้แหละจริงๆก็มองดูน้องนะคะ เขาไม่สบายเขาไม่มี ให้ทำเขาก็นั่งไม่มีเรี่ยวมีแรงของเขาเนาะจริงๆอะไรก็กินไม่ได้นะคะ เด็ก เด็กอ้วน ทำอะไรของหนูน่ะ ขนเขาสีขาวจะสวยมากนะคะ ขนเขาจะแบบมันนะคะ มันระยับนะคะ สวยมากๆนะคะ เขาเป็นเด็กที่สะอาดมากเลยนะคะ สะอาดจริงๆนะหนูมิวก็สะอาดมากนะคะ เสียงอะไรอุ้ยไปแล้วนะคะ เสียงอะไรก็ไม่รู้นะไปแล้วนะคะ ตามพี่ช้าๆออกไปแล้วนะคะ อ่ะจริงๆก็อยู่กันกับย่าอบนะคะดูนะคะความอ้วนของเราก็ไม่แพ้หนูมิ้วนะคะ จริงๆมันมีเรื่องมีแรงนะคะ เราก็ต้องดูแลจริงๆนะคะโอ้ยอย่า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 
ไม่สบาย
สู้นะจริงๆนะ เราจะสู้ไปด้วยกันนะลูกนะ รักๆหนูนะลูก สู้นะจริงๆ ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะนะคะขอจบคลิป บ๊ายบายนะคะติ๊งๆบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบาย